สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มดิฉันจะมานำเสนองานบทที่ 13 ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ เงินปันผลหมายถึงเงินสดสินทรัพย์อื่น ๆ หรือหุ้นของบริษัทที่บริษัทจ่ายให้แก่ผู้ถือหุ้น เป็นการแบ่งกำไร ความหมายของนโยบายเงินปันผล นโยบายที่ฝ่ายบริหารของธุรกิจใช้ในการตัดสินใจเพื่อจัดสรรผลกำไรสุทธิของธุรกิจให้แก่ผู้ถือหุ้น เป็นการตอบแทนในรูปแบบของเงินปันผล
วัตถุประสงค์ของนโยบายเงินปันผล เป้าหมายหลักคือ 1. เพื่อสร้างความมั่งคั่งให้ผู้ถือหุ้น นอกเหนือจากการบริหารงานเพื่อทำกำไรให้กับบริษัท 2. เพื่อสร้างโครงสร้างเงินทุนที่เหมาะสม นโยบายเงินปันผลจะกำหนดขนาดของกำไรสะสม ถ้ากิจการมีการลงทุนมาก แต่กำไรสะสมน้อย กิจการจะต้องหาเงินทุนจากแหล่งอื่น
ปัจจัยที่ควรพิจารณาสำหรับการกำหนดนโยบายเงินปันผล 1. การควบคุม คือ ถ้าธุรกิจจ่ายเงินปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้น ก็อาจทำให้กำไรสะสมไม่เพียงพอต่อการลงทุนในทางอื่นๆ ทำให้ธุรกิจต้องจัดหาแหล่งเงินทุนจากภายนอกกิจการ เช่น การออกหุ้นบุริมสิทธิ หุ้นสามัญ 2. ความสามารถในการกู้ยืม ในกรณีที่ธุรกิจมีความสามารถในการกู้ยืมสูง ธุรกิจก็ไม่จำเป็นต้องเก็บเงินสดไว้มาก เพราะเมื่อธุรกิจต้องการเงินทุนก็มีความสามารถในการกู้ยืมได้ทันที 3. ความคล่องตัวทางการเงิน ในกรณีที่ธุรกิจจ่ายเงินปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้น จะมีผลต่อความคล่องตัวในการเงิน ยิ่งจ่ายเงินปันผลมากความคล่องตัวทางการเงินย่อมน้อยลง 4. โอกาสในการลงทุน ถ้าธุรกิจมีโอกาสที่จะลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงก็ควรเก็บเงินไว้ใช้ในอนาคตเพื่อการลงทุนในครั้งต่อไป 5. การเสียภาษี ภาษีอากร ยิ่งผู้ถือหุ้นได้รับเงินปันผลจากบริษัทมากเท่าใด ก็จะต้องเสียภาษีสูงตามไปด้วย ดังนั้นผู้ถือหุ้นอาจพอใจที่จะให้ธุรกิจนำเงินปันผลไปลงทุนเพื่อหาผลตอบแทนจะดีกว่า 6. ข้อจำกัดทางกฎหมาย ธุรกิจควรปฏิบัติตามกฎหมายการจ่ายเงินปันผลให้ถูกต้องเพื่อผลประโยชน์ของธุรกิจและผู้ถือหุ้นเอง ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1200 มาตรา 1205 และพระราชบัญญัติบริษัทมหาชนจำกัดมาตรา 115 ถึง 19
ประเภทของนโยบายเงินปันผล ตามที่คุณอภิชาติ พงศ์สุพัฒน์ได้แบ่งประเภทไว้เมื่อปี 2554 ได้เป็น 3 ประเภท โดยที่ประเภทที่ 1 คือ นโยบายจำนวนเงินปันผลจ่ายต่อหุ้นคงที่ คือการจ่ายเงินปันผลต่อหุ้นเป็นจำนวนเงินที่แน่นอนคงที่ โดยไม่คำนึงว่ากิจการมีกำไรเท่าใด มักใช้กับบริษัทที่มีรายได้ค่อนข้างแน่นอน นโยบายอัตราการจ่ายเงินปันผลคงที่ คือจ่ายเงินเป็นอัตราร้อยละคงที่ แต่จำนวนเงินปันผลจะได้รับไม่คงที่ เปลี่ยนขึ้นลงตามกำไร ซึ่งวิธีนี้ไม่เป็นที่นิยมมากนัก เพราะอาจทำให้ราคาหุ้นขาดเสถียรภาพได้ ประเภทที่ 3 คือ เงินปันผลที่จ่ายปกติบวกเงินปันผลพิเศษ ตามนโยบายนี้บริษัทจะจ่ายเงินปันผลคงที่เป็นประจำ แต่หากบริษัทมีกำไรเพิ่มก็จะจ่ายเงินปันผลเป็นพิเศษ ให้อีกจำนวนหนึ่งเป็นรางวัลพิเศษให้กับผู้ถือหุ้นแต่จะจ่ายเป็นการชั่วคราวเท่านั้น ซึ่งการจ่ายเงินปันผลที่ดีต้องทำให้ผู้ถือหุ้นได้รับการพอใจสูงสุด และยังต้องเหมาะสมกับบริษัทของตนอีกด้วย
ขั้นตอนการจ่ายเงินปันผล การจ่ายเงินปันผลจะต้องนำเสนอข้อมติในที่ประชุมใหญ่ ซึ่งหลังจากที่มีประชุมแล้วก็จะมีขั้นตอนดังนี้ 1. วันประกาศจ่ายเงิน คือวันที่คณะกรรมการของบริษัทจะประกาศว่ามีการจ่ายเงิน โดยที่ต้องประกาศอย่างละเอียดถึงข้อความ วันที่ลงทะเบียนและวันที่จ่ายเงิน 2. วันปิดการโอนหุ้น คือวันที่บริษัทจะกำหนดปิดการโอนหุ้นเพื่อจัดทำรายชื่อผู้ถือหุ้นที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินปันผลตามประกาศ 3. วันลงทะเบียนรายชื่อผู้มีสิทธิ์เงินปันผล เป็นวันที่บริษัทปิดการโอนหุ้นเพื่อจัดทำบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เงินปันผล 4. วันจ่ายเงินปันผล คือวันที่บริษัททำการส่งเงินปันผลให้ผู้ถือหุ้นที่มีรายชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อ โดยบริษัทจะกำหนดวันจ่ายเงินประมาณ 2-3 สัปดาห์นับตั้งแต่วันแรกที่ปิดการโอนชื่อผู้ถือหุ้น
วิธีการจ่ายเงินปันผล ตามที่คุณสุนา สิทธิเลิศประสิทธิ์ ได้อธิบายไว้เมื่อปี 2554 ว่า การจ่ายเงินที่นิยมทำกันได้แบ่งออกเป็น 4 วิธี โดยที่ 1. การจ่ายเงินปันผลด้วยเงินสด ส่วนใหญ่จะจ่ายเป็นเงินสด แต่การที่บริษัทจะจ่ายเงินเท่าไหร่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของบริษัท แต่ต้องประมาณเงินปันผลที่จะจ่ายในอนาคต นอกจากที่จะพิจารณาเงินตามบัญชีแล้ว 2. การจ่ายเงินด้วยหุ้น การจ่ายเงินของบริษัทนอกจากจะจ่ายในรูปของเงินแล้ว ยังสามารถจ่ายปันผลในรูปของหุ้นสามัญ เรียกว่าหุ้นปันผล การชำระเงินปันผลเป็นวิธีหนึ่งที่มีผลทำให้จำนวนหุ้นในมือผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น แต่ส่วนหนึ่งของผู้ถือหุ้นทั้งหมดไม่เปลี่ยนแปลง 3. การจ่ายเงินด้วยสินทรัพย์ เป็นวิธีการจ่ายเงินทางทฤษฎี แต่ในทางปฏิบัติไม่นิยมใช้วิธีนี้ โดยที่สินทรัพย์ที่นำมาจ่ายในรูปของเงินปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้น ได้แก่หลักทรัพย์หรือหุ้นของบริษัทอื่น หรือผลผลิตของบริษัท 4. การจ่ายเงินปันผลด้วยตั๋วสัญ ญาใช้เงิน ในกรณีที่บริษัทมีกำไร แต่สถานะการเงินไม่สู้ดีนัก บริษัทอาจจ่ายเงินปันผลในรูปแบบของตัวสัญญาที่ใช้เงิน และบริษัทจะหมดหนี้ก็ต่อเมื่อได้ชำระตามสัญญาใช้เงินแล้ว
ผลกระทบต่อการกำหนดนโยบาย สภาพคล่องเนื่องจากกิจการต้องใช้เงินสดในการจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้น ดังนั้นการจ่ายเงินปันผลจึงมีผลทำให้เงินสดของกิจการน้อยลง เงินสดจึงจัดเป็นสินทรัพย์เพื่อรักษาความคล่องตัวของการเงิน และเงินสดสำรอง ดังนั้นกิจการจึงต้องมีกำไรสะสมจำนวนมาก จึงไม่ได้หมายความว่าในขณะนั้นบริษัทจะมีสภาพคล่อง 2. ความสามารถในการกู้ยืม สภาพคล่องของกิจการอาจขึ้นอยู่กับความสามารถกู้ยืมได้ ก็ถือว่าจะมีสภาพคล่องอยู่ถึงไม่จำเป็นต้องมีเงินจำนวนมากเพื่อรักษาสภาพคล่อง 3. ข้อจำกัดในการกู้ยืม การกู้ยืมอาจจะมีผลทำให้กิจการสามารถจ่ายเงินปันผลได้สูงอีกด้วย อย่างไรก็ตามต้องคำนึงถึงสัญญา ซึ่งส่วนใหญ่อาจระบุข้อจำกัดการจ่ายเงินปันผลไว้ เพื่อให้มั่นใจว่าจะชำระหนี้ได้ตามข้อผูกพัน 4. ช่วงจังหวะของการลงทุน นโยบายเงินปันผลต้องพิจารณาถึงโอกาสการลงทุนที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะถ้ามีโครงการที่จะขยายออกไปอีก 5 ปีข้างหน้า เงินทุนจะถูกเก็บไว้เพื่อใช้ในอนาคต 5. ความพึงพอใจของผู้ถือหุ้น บางครั้งผู้ถือหุ้นอาจปฏิเสธที่จะรับเงินปันผล เพราะอาจจะต้องเสียภาษีในอัตราที่สูง เพราะผู้ถือหุ้นบางส่วนอาจจะอยากได้รายได้ในรูปแบบของกำไรจากการขายหุ้น 6. ข้อจำกัดของกฎหมายประเทศ ตามข้อกำหนดกฎหมายของประเทศ เงินปันผลอัตรา5%เพื่อเป็นเงินสำรองตามกฎหมาย หลังจากนั้นจึงจ่ายปันผลได้ แต่ถ้าเงินสำรองกฎหมายเพิ่มเป็นอัตรา10%ของทุนกิจการ ก็ไม่จำเป็นต้องจัดสรรให้เป็นทุนสำรองตามกฎหมายอีก 7. การควบคุม การออกหุ้นสามัญกิจการจะทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นปัจจุบันลดน้อยลง เพราะมีผู้ถือหุ้นใหม่เพิ่มขึ้นส่วน การก่อนหน้านี้ ดังนั้นเพื่อไม่ให้เสียการควบคุม จะไม่อนุญาตให้ผู้ถือหุ้นเดิม ซื้อหุ้นสามัญใหม่ได้
เงินปันผลที่ไม่ใช่เงินสด เป็นการจ่ายเงินปันผลในรูปแบบหุ้นสามัญ โดยจะมีผลต่อราคาหุ้นและสภาพคล่อง เพราะจะทำให้กิจการมี จำนวนหุ้นสามัญเพิ่มขึ้น แต่ส่วนของผู้ถือหุ้น ไม่เปลี่ยนแปลงโดยโอนอีกส่วนหนึ่งเข้าบัญชีหุ้นสามัญ ตามมูลค่า หุ้นที่ตราไว้ และโอนอีกส่วนหนึ่งเข้าบัญชีส่วนเกินมูลค่าหุ้น
การแยกหุ้นและการซื้อหุ้นกลับคืน การที่กิจการประกาศแยก หุ้นแสดงว่ามีผู้สนใจจำนวนมาก และมีกำไรสูง ซึ่งการแยกหุ้นจะทำให้คนที่ไม่มีกำลังซื้อหุ้นสามารถซื้อหุ้นได้ ทำให้การซื้อขายคล่องตัวมากขึ้น ส่วนการซื้อหุ้นกลับคืน กิจการจะดึงหุ้นกลับคืนในขณะที่ไม่มีโครงการลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูง ในขณะเดียวกันจะต้องมีเงินอยู่ในมือจำนวนมาก ซึ่งเงินสดนั้นจะนำไปซื้อหุ้นคืน ซึ่งส่วนมากจะต้องมาจากเหตุผลดังนี้คือ 1. บริษัทมีเงินสดมากกว่าที่ควร 2. ปรับปรุงกำไรต่อหุ้นให้สูงขึ้น 3. ราคาของหุ้นต่ำกว่าราคาที่แท้จริง 4. บริษัทมีการแลกเปลี่ยนซื้อหุ้นกับบริษัทอื่น 5. ผู้ถือหุ้นจะต้องมีเงินสดและการถือหุ้นมากกว่า รอเงินปันผล 6. ผลโอกาสที่ดีของผู้ถือหุ้น 7. มาตรการป้องกันการเทคโอเวอร์จากผู้อื่น หากพิจารณาในแง่ของผู้บริหาร ข้อดีของการซื้อหุ้นคืนในแง่ของผู้บริหาร 1. การซื้อหุ้นคืนเพื่อชะลอการจ่ายเงินปันผลและรักษาระดับการจ่ายเงินปันผลในอนาคต 2. สะดวกแก่การชำระเงินตามข้อผูกพัน เช่น การเตรียมความพร้อมเพื่อการแปลงสภาพ 3. นำหุ้นที่ซื้อคืนขายในตลาดจะได้รับเมื่อต้องการเงินทุน 4. รักษาอำนาจควบคุมเพราะทำให้การหุ้นกระจายไปยังผู้อื่นน้อยลง 5. การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเงินทุนในกรณีที่ต้องการมีสัดส่วนหนี้เพิ่มขึ้น ข้อเสียของการซื้อหุ้นคืนในแง่ผู้บริหาร 1. สร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีแก่ผู้ลงทุน เพราะอาจจะมองว่าไม่มีโครงสร้างที่ดีจึงซื้อคืน 2. หลีกเลี่ยงภาษีจากเงินปันผลรัฐได้รับเงินน้อยลง 3. ผลประโยชน์ด้านภาษีในกรณีที่ผู้ถือหุ้นมีรายได้น้อย การเสียเงินภาษีในรูปแบบอาจจะก่อให้เกิดประโยชน์มากกว่าขายหุ้นที่มีราคาสูงขึ้นเพราะการซื้อหุ้นคืน 4. ถ้าหุ้นหมุนเวียนมีน้อย เมื่อซื้อแล้วอาจจะมีผลทำให้หุ้นตกได้
ข้อดีของการซื้อหุ้นคืนในส่วนของผู้ถือหุ้น 1. ผลประโยชน์ด้านภาษีที่ลดลงจากการซื้อหุ้นคืน ซึ่งเสียภาษีน้อยกว่าเงินปันผล 2. ชะลอการจ่ายภาษีเพราะเลือกได้ว่าจะขายหรือไม่ 3. ลดจำนวนหุ้นส่วนเกินนั้นก็คือระบายหุ้นส่วนเกินความต้องการออกจากตลาดเพื่อรักษาสภาพราคาไว้
สุดท้ายนี้อย่างที่ทุกคนทราบนะคะ เงินปันผลเป็นเงินที่ได้จากการลงทุน และการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจ นี่คือทั้งหมดของพวกเราค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ